น้องสาว นั่นน้องเหรอ เขาหมายถึงฉันหรือเปล่านะ ไม่สิ เย่อยู่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ ผู้หญิงคนนี้ อัจฉริยะของแท้เลยนี่ หน้าต่างสถานะ มนุษย์ ยี่หลิง ระดับพรสวรรค์ ระดับสูง พรสวรรค์ดาบ ระดับกลาง พรสวรรค์ความเร็ว ระดับต่ำ นี่รู้ไหม แกกำลังเรียกใครว่าน้องสาวอยู่น่ะ สำหรับพวก Scorcher เนี่ย ถือว่าใจกล้ามากนะ Scorcher หมายถึง คนที่คอยเก็บซาก ไอเทม อุปกรณ์ ชิ้นส่วนมอนสเตอร์ และอื่นๆที่ถูกทิ้งไว้ Scorcher เหรอ ฉันก็อาบน้ำแล้วนะ ยังมีกลิ่นอยู่เหรอ เสี่ยวอยู่ อย่าพูดแบบนั้นสิ แหมแหมเกือบหลุดปากแล้วเรา บอกไปว่าจากนั้นแล้วก็ ได้ค่ะ ได้เลย ท่านนักรบที่เคารพ ขออภัยด้วยนะคะสำหรับความไม่สุภาพเมื่อกี้นี้ด้วยค่ะ คุณหนูได้ตักเตือนฉันแล้ว เพราะงั้นโปรดให้อภัยฉันด้วยนะคะ คุณหนูเหรอ คุณหนูต้องกลับไปก่อน เพราะมีธุระต้องทำน่ะ จะไปขายสินค้าที่ศาลาการต่อสู้สินะคะ คุณหนูฉันเป็นผู้จัดการที่นั่นอยู่แล้วค่ะ เพื่อแสดงถึงความจริงใจสำหรับการขอโทษ เราจะให้ราคา2เท่า ไม่ว่าคุณจะขายอะไร 2เท่าอย่างนั้นเหรอ ค่ะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ โห ของดีๆทั้งนั้นเลย สมแล้วที่เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุด ดื่มชาก่อนสิคะ ท่านนักรบที่เคารพ ขอบคุณครับ เขาของกระทิงเกราะ หนัง 2 4 6 7 ราคาอยู่ที่ 20,000 หยวนค่ะ เนื่องจากเราจะจ่าย2เท่า ดังนั้นยอดทั้งหมด 40,000 หยวนค่ะ 40,000 หยวนเหรอ ตกลงครับ เงินนี่มันหาง่ายชะมัด บัตรขาว4ใบ แต่ละใบมีค่าเท่ากับ 10,000 หยวน นี่ค่ะ ขอบคุณครับ เย่อยู่ต้องดีใจมากแน่ ถ้าได้เห็นเงินมากขนาดนี้ ท่านนักรบที่เคารพคะ เพื่อแสดงความจริงใจต่อคำขอโทษของเรา คุณหนูยังพูดอีกว่า ไม่ว่าคุณอยากจะซื้ออะไร เราจะลดให้ 50% ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่เกรงใจล่ะนะ ถึงงั้นนี่ก็คงจะแพงไป ไม่แปลกใจเลยทำไมพวกตระกูลใหญ่ๆ ถึงมาผูกขาดกับสมาคมต่อสู้แบบนี้ ระดับธรรมดาทั่วไปจะไปซื้อของระดับนี้ได้ยังไงกัน คู่มือฝึกฝนอย่างลึกซึ้ง 1 ชิ้น Monster Directory 1 ชิ้น โลหิตมอนสเตอร์ระดับกลาง 3 ขวด และน้ำฟื้นฟูอีก 3 ขวด ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนละกัน ได้ค่ะ สักครู่นะคะ หลังจากหักลด 50% ราคาอยู่ที่ 78,500 หยวนค่ะ คิดรวบรวมทั้งหมดแล้วก็ คุณต้องจ่าย 70,000 หยวนค่ะ นี่บัตรทองมูลค่า 100,000 หยวนครับ โชคดีที่เอาเงินของนักฆ่าทมิฬนั่นมาด้วย นี่ค่ะเงินทอนของท่านนักรบที่เคารพ เหตุผลที่ศาลาการต่อสู้แห่งนี้ให้ราคาดีกับฉันขนาดนี้ คงไม่ใช่แค่เพราะเรียกฉันว่าสคอเจอร์แน่นอน แต่ฉันก็แค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง พวกนั้นเห็นอะไรในตัวฉันหรือไง ไม่มีเรื่องอื่นอยากจะพูดจริงเหรอ ถ้างั้นจะออกไปละนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ท่านนักรบที่เคารพ ว่าแล้วเชียว คงไม่มีอะไรง่ายดายแบบนั้นหรอก มีอะไรล่ะ ถ้าไม่รบกวนอะไร คุณหนูของเรา ผู้จัดการของศาลาแห่งการต่อสู้แห่งนี้ อยากจะพบคุณค่ะ นำทางไปสิ ยินดีต้อนรับท่านนักรบที่เคารพ เหมือนจริงๆ จะเหมือนเกินไปแล้ว ขอให้ฉันได้แนะนำตัว ฉัน ยี่หลิง จากฐานโม่ไห่ค่ะ พรสวรรค์ระดับสูง ทำการคัดลอกสำเร็จ ส่วนฉัน เย่เทียน จากฐานหลินไห่